กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมได้มาพบกุฏิเก่าๆหลังหนึ่งนะครับ อยู่ภายในวัดป่าวิสุทธิธรรมนะครับ ในอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครนะครับ กุฏิหลังนี้ก็คือกุฏิของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ซึ่งเป็นกุฏิที่พระอาจารย์มั่นเคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมกุฏิของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ สำหรับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่นะครับ ของพระป่าสายอีสานนะครับ เป็นพระป่าสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับสำหรับพระป่าสายอีสานนะครับ ที่เป็นพระวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ สำหรับกุฏิแห่งนี้นะครับ เป็นกุฏิที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านมาจำพรรษาอยู่นะครับ ในช่วงที่ท่านเดินทางมาที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ท่านมาจำพรรษาอยู่ในช่วงปี พ.ศ. 2486 ถึง 2488 นะครับ ลักษณะของกุฏิของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ เป็นลักษณะกุฏิที่เป็นเรือนไม้นะครับ เป็นเรือนไม้ชั้นเดียวนะครับ ซึ่งจะมีขนาดเล็กนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะกุฏิของพระสายอีสานนะครับ ซึ่งจะมีขนาดเล็กนะครับ เป็นกุฏิที่ไม่ใหญ่นะครับ ด้านบนของกุฏินะครับ ด้านบนจะมีรูปเหมือนของพระอาจารย์มั่นนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ ด้านบนของกุฏิของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ เป็นกุฏิหลังเล็กๆนะครับ มีขนาดไม่ใหญ่ ซึ่งโดยปกติพระคณาจารย์สายอีสานนะครับ ซึ่งเป็นสายวิปัสสนากรรมฐาน จะมีกุฏิหลังไม่ใหญ่แบบนี้นะครับ เป็นกุฏิหลังเล็กๆนะครับ สำหรับกุฏิของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ เป็นกุฏิหลังไม่ใหญ่นะครับ เป็นลักษณะกุฏิของพระอาจารย์สายอีสานนะครับ เป็นพระอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับสำหรับกุฏิของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ตั้งอยู่ภายในวัดป่าวิสุทธิธรรมนะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร อยู่ห่างจากตัวเมืองสกลนคร 26 กิโลเมตร บนทางหลวงสกลนครนาแกนะครับ หากเพื่อนท่านใดได้มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร อย่าลืมหาโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับสำหรับกุฏิของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม